หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางตรง อย่าไปเหิมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้
พิสิทธิ์วงศ์วณิชจิต
ว
อนิรุทธแก้วภูสาย
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ชัยรัตน์บุญตา ธีรนรินทร์จันเดือน
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ศักรินทร์วงศ์หลวง
พัชรีพรยาศรี และนางสาวมินตรามาลี
เอกชัยเรือนเงิน นิกร พงษ์วิชัย ปิยทัศน์ เตมะ อนันต์ สารขัด ลิขิต วงศา ประจักษ์ กาวิละ สุพจน์ สายภู ธนกิจ กาวินอยู่
ฉันคือหนึ่งค
จักรพันธ์ ดายัน
น ที่ทนฟันฝ่า
ภัทรบุตรแต้
พลังศรัทธาคือสิ่ง
เนตรนภาสารใจ พรพิมลยโสจิต
ได้มาเท่ากัน
สุวิมลไพรัตเทวิน
เหมือนกันทุกที่
พิมพิกาพรหมทิ
เพียงใจที่มี
พัชรีสาลินีจันโส
ให้มั่นคงเข้าไว้
อภิญญาเถิดคำมา
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
อรวรรณดับร้อน
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
พัชรีมีเหลี่ยม และนางสาวพัชนีสอนปาละ
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล
สำหรับพิธีมอบบัตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงได้เสร็จสิ้นลงนะคะ
้ ว อย่าฟังคำคน
ใน
อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ข้อ 2ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
จะดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ภูมิพลอดุลยเดช ข้อ 3ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า จะปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม และไม่นำความเดือดร้อนสู่สถาบัน
ใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ทุกคนนะ
นู่นไงไปนู่นแล้วกลับบ้านเรา หายไปแล้วขึ้นมาโอเคไปแล้วมั้ง
คือเนี่ยเราจัดดาวบ่ดาวบ่ ดาวบ่ ดาว
ไม่ดอก
ไหนกันเลย
ใส่บ้านใส่บ้านมาน่ะ ซักให้เหรอ ซักให้เหรอ
เดี๋ยวก็มัน ไลน์
ต้นไม้ต้องหนักที่ไหนก็ต้นไม้นัก
เดี๋ยวเข้าไว้
เดี๋ยว
ไปลูก2 นิ้วแล้ว
ไม่รู้ว่าจะจบไปไหน
จบแล้วคุณ
คนไทยกับงามภาพประมาณงามนั้นแหละ
2 ปี
ไปเนี่ยเปลี่ยนห้องเดียวกันผมไปทำเนียนตะมน จบแล้ว
จ้าถ่ายรูปเหรอ ถ่ายที่ไหนยังไงอะไร เนี่ย
<laughs>